ประเทศที่มีแต่ความเจริญนะครับฝากถึงน้องชายชาวเขมรด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวครับนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นการเดินทางของบ่าวโบ้นะครับไปต่างจังหวัดนะฮะเป้าหมายคือจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะฮะคลิปวิดีโอนี้นะฮะบ่าวโบ้หนุ่มลาวจะมาตอกหน้าหนุ่มเขมรนะครับที่ อรชรอ้อนแอนนะฮะมาประกาศกล้าวนะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยนะครับได้มีการนะครับไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานชาวเขมรนั่นเองนะครับเกิดความไม่พอใจ สำหรับนะฮะหนุ่มเขมรคนนี้ได้ออกมาตอบโต้ไทยนะครับทันควันทันใดบอกว่า ประเทศไทยนะครับประเทศไทยให้อีก1 ปีนะครับบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานชาวเขมรนะฮะทำงานบอกว่าประเทศไทยนี้ต้องเละโอ้โห ต้องเละแน่นอนคอยดูนะครับหนุ่มเขมรท้าทายคนไทยนะครับอยากจะบอกกันเลยว่าอยากให้น้องดูเนี่ยฮะ ประเทศไทยนะครับมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะไม่มีแรงงานชาวเขมรนะครับบอกเลยว่าประเทศไทยเขาไม่ได้ง้อนะครับมีแรงงานเวียดนามนะฮะแรงงานเมียนมาและผู้ลี้ภัยเมียนมานะฮะและ แรงงานลาว อันนี้บอกให้ชัดเจนเลยนะครับน้องไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องห่วงประเทศไทยน้องไม่ต้องสำคัญตัวเอง มากมายขนาดนั้นนะฮะจากคำพูดของน้องนะฮะที่น้องได้พูดที่น้องได้เอ่ยที่น้องได้กล่าวนะฮะ ก็บอกกันเลยว่า เป็นคำพูดที่ ไม่น่าประทับใจเป็นคำพูดที่หลงตัวเองเนี่ยน้องดูนี่ดูนี่ดูนี่ให้ชัดๆอ่ะ อยากให้น้องดูก่อนที่จะไปฟังคำพูดของน้องเนี่ยฮะน้องบอกว่าประเทศไทยถ้าไม่มีแรงงาน ต่างด้าวเหมือนนะฮะเหมือน แรงงานเขมร จะเละ เศรษฐกิจไทยจะเละประเทศไทยจะเละ ภายใน1 ปีอ่ะน้องดูคลิปนี้สักก่อนนะครับคลิปที่พี่อยากจะให้น้องได้ดูได้เห็นนะครับว่าประเทศไทยนะฮะ ถึงไม่มีแรงงานชาวเขมรประเทศไทยก็พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งน้องดูนี่
คลิปนี้เฮงข้อฝากให้คนไทยทั้งประเทศเลยนะ ไม่ว่าจากสมเด็จหรือผู้นำหรือคนไทยบางกลุ่มใหญ่มาจากไหนก็แล้วแต่ มึงรวยแค่ไหนรวยมหาศาลแค่ไหนก็แล้วแต่ กูอยากบอกพวกมึงว่า ประเทศไทย ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าว ประเทศไทย เละ จริง โดยที่ไม่มีเหตุผลว่ามาจากอะไรทำไมถึงจริง เพราะมาจากไอ้ผู้นำโง่ๆ ที่ทำให้ประเทศเราล้มละลาย ทำให้สินค้า ต้อง ไปไหนไม่ได้ กูให้เวลา1 ปีไป
เห็นไหมเห็นไหมทางด่วนลอยฟ้ายาวสุดสายตานะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้าที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอด้านล่างของ
ถ้าสักวันหนึ่งไม่มีแรงงานต่างด้าว ไปทำงานในประเทศไทย เพราะคนไทย
ถนนมิตรภาพหมายเลข 2 มุ่งหน้าไปทาง
ไม่อยากทำงานหนักๆได้เรียนรู้สูงๆนิดๆหน่อยๆอยากอยู่แต่ในแอร์อย่างเดียว
หนองคายนะฮะด่านมิตรภาพสะพานมิตรภาพไทยลาวและวันนี้นะเราได้เห็นความเจริญของประเทศไทยนะนี่คือ
งานตากแดดไม่อยากทำกัน
ทางด่วนลอยฟ้ามองไปไกลๆจะเห็นกังหันลมนะอยู่บนเขายายเที่ยงซึ่งมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยฮะ
พวกมึงก็รู้กันแล้ว
ใช้นะท่านผู้ชมครับนี่แหละคือประเทศไทยนะบอกกันเลยว่าสิ่งที่เราเห็นเนี้ยเป็นความจริงนะครับไม่ใช่ภาพ
กูไม่ต้องอธิบายให้มึงฟังหรอก
AI แน่นอนฮะเขมรเห็นคงตาค้างเสียดายโอกาสแทนเขมรคงไม่ได้เห็นเหมือนประเทศไทยและคลิปวิดีโอนี้อยากตอกหน้าหนุ่มน้องเขมรคนที่บอกว่า
พวกมึงก็รู้ว่า คนไทย ขี้เกียจทำงานแค่ไหน ให้ไปช่วยทำหน้าพ่อแม่นิดหนึ่ง
ประเทศไทยนะ ถ้าไม่มี แรงงานเขมรนะฮะ
โอ้ยร้อนทำไม่ได้
ให้ภายใน1 ปีประเทศไทยเละ
ดูตากแดดทำไม่ได้แม่พ่อ
เศรษฐกิจไทยเละขนาดนั้นเลยเหรอคร
ขันาดทำกินเองนะ
บเนี่ยอยากจะถามคนไทยว่า
ไม่อยากจะทำเลย
คนไทยว่าไงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของน้องหนุ่มเขมรที่เขาบอกว่า
เจ้าอะไรจะไปทำงานรับจ้างเขา
ประเทศไทยนะฮะไม่มีแรงงานต่างด้าวไม่มีแรงงานเขมร
มึงเชื่อคำพูดกูโลด
จะเละ นะฮะ
กูให้ระยะ 1 ปี
โอ้โห เขาสำคัญตัวเองไปหรือเปล่านะครับขอความคิดเห็นจากคนไทยหน่อยนะครับว่าสิ่งที่น้องเขาพูดนั้น
ประเทศไทยจริงเละ นะ กูฝากให้มึงคิดด้วย
มีมูลความจริงมีความจริงที่จะเป็นไปได้ไหมว่าประเทศไทยจะเละเศรษฐกิจไทยจะล่มจม
ก่อนมึงจะลงทำอะไร พูด คิดถึง ธุรกิจในประเทศบ้าง
โอ้โหผมฟังแล้วผมน่าตกใจนะตกใจมากนะฮะโอ้โห
ประชาชน โวยวายกันเพราะอะไร
ถ้าประเทศไทยไม่มีแรงงานเขมรเนี่ย
ธุรกิจขายไม่ออกสินค้าไปไหนไม่ได้
บอกไว้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าไม่ได้หรอกครับ เดินหน้าไม่ได้เลยครับ
ดูนะไอ้ผู้นำบางกลุ่มโง่ๆ
ประเทศไทยนะเขามี รัฐมนตรีและก็มีหน่วยงานนะครับที่เป็น กระทรวงที่แบ่งงานกันเพื่อพัฒนาประเทศชาติ นะครับมีสภานะเพื่อผ่านร่างงบประมาณ และก็มีสภาเพื่อถกนะฮะเรื่องราวของการคอร์รัปชันนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะบอกก็เลยว่าน้องไม่ต้องห่วงนะน้องไม่ต้องฟันธงหรอกครับโอ้โห1 ปีเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับดูนี่เห็นไหม เห็นไหมนะฮะประเทศไทยอย่าบอกนะว่านี่คือผลงานของแรงงานชาวเขมรที่มาทำให้ประเทศไทยเจริญโอ้ ฟังแล้วมันรู้สึกตะขิดตะขวงใจยังไงกับโบรูเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตอกหนาเพิ่นแน่ๆนะฮะหนุ่มวรชรอ้อนแอนหนุ่มเขมรที่หลายๆครั้งมา ว่าให้ประเทศไทยนะครับมา ด้อยค่าประเทศไทยทุกๆ ครั้งนะครับเหมือนน้องเขาไม่เคยมาประเทศไทยอย่างนั้นน้องเขาบอกว่าเขาเคยมาอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะทำงาน 24 ปีนะครับแต่ว่า 24 ปีของน้องเนี่ยพูดภาษาไทยเก่งมากเก่งมากนะท่านผู้ชมครับและ 24 ปีของน้องเนี่ย ไม่ได้ทำให้น้องได้เรียนรู้อะไรเลยครับ นะสิ่งที่ดีสิ่งที่จะไปพัฒนาตัวเองสิ่งจะไปพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองดูนี่ ด้านซ้ายจะเป็น เขื่อนน้ำลำตะคองนะฮะและถัดไปจะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงด้านขวาจะเป็นเขานะเขายายเที่ยงและมีทุ่งกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้า นอกจากทุ่งกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้ายังมีเขื่อนไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งกังหันลมนี้จะผลิตไฟฟ้าเพื่อดูดน้ำจากเขื่อนลำตะคองเนี้ยขึ้นไปไว้บนเขายายเที่ยงนะครับแล้วก็ผลิตไฟฟ้าอีกทีท่านผู้ชมครับเป็นอุโมงค์ด้านล่างเป็นไงครับนี่นะครับคือ ความฉลาดของคนไทยนะฮะอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่น้องพูดบอกว่าคนไทยขี้เกียจโอ้ เนี่ยเอาอะไรมาพูดเนาะพี่น้องเนาะ น้องไปคิดยังไงคนไทยขี้เกียจเนี่ยอะทุกคนแน่นอนนะครับก็ต้องการความสบายอย่างที่ผมบอกนะความสบายทุกคนริ้นรนทำงานเพื่ออยากให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเหนื่อยหลุดพ้นจากความลำบาก นะครับโอ้นะครับเขาคิดได้ยังไงมาดูนี่มาดูนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือทางด่วนลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M6 ที่มีความยาว 198 กิโลเมตรจุดเริ่มต้นจากทาง แยกต่างระดับบางปะอินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแล้วก็ยาวสุดสายตาไปสิ้นสุดอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานั่นเองโอ้ มุมนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากคลิปวิดีโอนี้ไปส่งถึงบ้านท่านนำเด้อเนี่ยครับเห็นความเจริญเห็นความตื่นเต้นของประเทศไทยเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ หลายครั้งที่บาวโบมาหลายเทื่อที่บาวโบมานามักจะเป็นภาพที่ย้อนแสงนะฮะเป็นภาพที่อาจจะบอกเลยว่าบ่งดงามปานใดเด้แต่ว่ามื้อนี้เห็นภาพที่โอ้โหบ่ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยนะถือว่าถึกอกถึกใจหลายถึกอกถึกใจหลายนะฮะงามบ่พี่น้องงามบ่เนี่ยด้านบนเป็นทางลอยฟ้าด้านล่างเป็นทางด่วนเฮ้ยบ่เป็นทางด่วนพี่น้องด้านล่างเป็นทาง มิตรภาพทางธรรมดาทางหลวงแผ่นดินเนาะนี่มุมนี้โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะความสุขกับการเดินทางความสุขกับการได้ใช้ถนนที่สะดวกสบายของเมืองไทย เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะนี่แหละคือประเทศไทยนะฮะบอกกันเลยว่าไม่เคยหวงนะฮะไม่เคยที่จะกีดกั้นประเทศอื่นใดมาเที่ยวเนาะมีแต่ให้และมีแต่ อำนวยความสะดวกให้ไม่เหมือนกับบางประเทศที่ไปแล้วบอกกันเลยว่ามีแต่สแกมเมอร์สแกมเมอร์นะฮะไม่ได้บอกว่าประเทศใดเด้อคิดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยและจากมุมนี้นะทันลงไปจะเป็นภาพของถนนที่โค้งนะฮะ ตามไหล่เขาโอ้โหสวยงามสวยงามและมหัศจรรย์ใจ จากทางด่วนที่ว่ามหัศจรรย์ใจมองลงไปคิดเอาพี่น้องเลยนะคนไทยประเทศไทยเนี่ย สร้างได้ยังไงนะท่านผู้ชมครับคือ เราอัศจรรย์ใจนะมุมนี้พี่น้องครับโอ้โหโอ้โห เราอัศจรรย์ใจว่าประเทศไทยสร้างได้ยังไงคือความเก่งของคนไทยนะฮะความเก่งของคนไทยนะสร้างและคิด เนี่ยแล้วเอารถ มาต่อเข็มมาเทปูนผ่านป่าผ่านภูเขาได้อย่างไร อันนี้คือข้อสงสัยนะท่านผู้ชมครับ จากเส้นทางเข้าไปในป่าแล้วเข้าไปยังไงเนาะพี่น้องเนาะทำมาเป็นถนนแบบนี้ นี่เห็นไหมครับตอนนี้บ่าวโบ้ลอยอยู่บนฟ้านะครับ รถที่ขับนี่คือรถอาจจะบอกกันเลยว่ารถที่ลอยอยู่บนฟ้า รถบินได้ก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะเนาะเพิ่นบอกว่าพี่น้องเอ้ยนะความสุขเนี่ยความเจริญเนี่ยที่เราสัมผัสได้ในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ข้างหน้าเห็นบ่เห็นบ่ ปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเดือน12แล้วก็จะหนาวแล้วเนาะปีใหม่แล้วเนาะหลายคนก็อาจจะเตรียมกลับบ้านและนี่คือหนึ่งเส้นทางที่หลายคนกลับบ้านทางภาคอีสานประตูสู่ภาคอีสานของประเทศไทยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเนี่ยตรงกลางมีเสาไฟฟ้า เนี่ยมีเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างยามค่ำคืนความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยข้างซ้ายเป็นเขื่อนน้ำเด้อพี่น้องเด้อที่นั่นคือเขื่อนน้ำเนาะพี่น้องเนาะเขื่อนน้ำลำตะคองประเทศไทยอุดมสมบูรณ์นะฮะไผว่าอีสานแรงอย่าฝ่าว่าเด้อทุกท่านนะฮะมาเด้อมาเที่ยวประเทศไทยนะเที่ยวประเทศไทยแล้วอย่าลืมเนี่ยไปเที่ยวทางฝั่งลาวน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะเอามาถึงนี่พี่น้องเอ้ยนะก็อยากจะบอกกันเลยว่าตอกนาหนุ่มเขมรคนละอ้อนแอนใส่เสื้อสีแดงที่มาบอกว่าคนไทยเป็นคนขี้เกียจ ไม่ชอบทำงานชอบทำงานแต่ในห้องแอร์เขาบอกอย่างนี้ถ้าไม่มีแรงงานเขมรประเทศไทยจะเละโอ้ เอาสมองส่วนไหนมาคิดเนาะ ไม่ใช่คนเขมรคิดไม่ได้แบบนี้เลยนะครับ มีภูเขาเนี่ยฮะมีต้นไม้มีลำธารมีลำน้ำ บ่ต้องการเอียงแล้วประเทศไทยนะอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างและ ด้านหน้าของบาโบนะจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่บาโบอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะมีทางด่วนแล้วยังบ่พอทางด่วนยังต้องมีหลังคาหลังคานี้เอาไว้กันแดดหรือเปล่าเอาไว้กันฝนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูและไปชมกันว่าทำไมประเทศไทยถึงมีหลังคาบนทางด่วนแต่ถ้าเกิดว่ามีหลังคาบนทางด่วนที่กรุงเทพมหานครยังมีทางด่วนแล้วทำไมไม่มีหลังคาบ่าวโบอย่ามาหลอกบ่าวโบอย่ามาตัวดอกสันว้าสันว่าบ่เสือกับล่องเบิงเด้อด้านหน้าของบ่าวโบจะมีหลังคาเหล็กเนี่ยเป็นเหมือนดังอุโมงค์เป็นเหมือนดังสิ่งที่ป้องกันของตกหล่นลงไปด้านล่างเนาะทุกท่านเนาะถ้าบ่เสือกะล่องไปพิสูจน์น้ำบ่าวโบเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่ก็ฮอนแล้วฮอนแล้วเนี่ยด้านหน้าของบ่าวโบจะเป็นหลังคา หรือเรียกอีกว่าเป็นอุโมงค์นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะสองฝั่งฟังจะมีทั้งไปและกลับเนาะพี่น้องเนาะอุโมงค์เช่นนี้นะครับหลังคาแบบนี้เป็นหลังคาเหล็กเด้อพี่น้องเอ๋ยนะจะมีเฉพาะช่วงนะฮะเรือนจำนะฮะเรือนจำคลองไผ่ เพราะว่าป้องกันสิ่งตกหล่นหรือว่าป้องกันการโยนสิ่งของผิดกฎหมาย ลงไปในเรือนจำนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยบ่แม่นว่าป้องกันเพื่อฝนตก หรือว่าแดดออก เท่านั้นเด้เท่านั้นเด้โอ้โหเป็นจังไหนล่ะพี่น้องเป็นจังไหนแล้วเนี่ยฮะตอกหนานุ่มเขมรว่าถ้าประเทศไทย ไม่มีแรงงานต่างด้าวเหมือนคนเขมรประเทศไทยจะธุรกิจเละนะอ้าวเบิ่งอ้าวเบิ่งเอาเด้อความเจริญมื้อนี้มีความตั้งใจพาหนุ่มลาว เฮ้ยพาหนุ่มเขมรคนนั้นมาเบิงความเจริญของประเทศไทยนี่คือถนนต่างจังหวัดไทยนะนี่คือทางด่วนลอยฟ้าต่างจังหวัดไทยนะหนุ่มเขมรเอ๋ยหนุ่มเขมรเอ๋ยจากทางด่วนลอยฟ้าจะเห็นทางตัดกันมาคือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะพี่น้องเนาะเห็นบอเห็นบอโอ้โหโอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่เนาะนี่เนาะคนมาประเทศที่เจริญนะฮะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะฮะเห็นบอเห็นบอตอกหนานุ่มเขมรอ้าวเป็นจังไงครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบ ในการนำเสนอของบาวโบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบน้ำเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญพี่น้องเอ๋ยซอยสนับสนุนบาวโบโดยการกดข่าวโฆษณาเห็นบอเห็นบอเส้นทางรถไฟความเร็วสูง หนุ่มเขมรเห็นไหม บอยเขมรเห็นไหมเนี่ยและเขมรมีเหมือนไทยไหมอ้าว ไปเด้อไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ